1วัน 1 เหรียญ 1 ความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin นะครับ วันนี้เรามาดูตัวเหรียญหรือติดตามเหรียญที่ชื่อว่า Kamino Finance ด้วยกันหรือ KMNO นะครับ ตัวนี้ก็อันดับที่ 319 ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ นะครับ ถ้าเกิดเทียบกับตัวที่แล้ว ตัวที่แล้วดีกว่า นะครับ ราคาอยู่ที่ 0.07415 นะครับ แปลว่าอุปทานเนี่ยน่าจะมีหลักประมาณหมื่นล้านเนาะ Market Cap 103.46 นะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ Volume ราย 24 ชั่วโมงเนี่ยค่อนข้างดีคือ 222.76 ซึ่งอันที่แล้วแค่ 90 นะครับ ตัวของไซรัปนะ อันที่แล้วนะครับ แล้วก็ total max supply เนี่ยหมื่นล้านจริงๆนะ แล้วก็ตอนนี้ปล่อยออกมาแค่ 1,395 ล้านนะครับ ต่อมาก็เข้ากระดาน Binance นะ แล้วก็อยู่ swap ใน Orca ได้ เพราะมันเป็นตัวของ Solana หรือ Sol นะครับ Bybit Bitget นะ ก็ยังไม่ได้ เน้นเรื่องของกระดานฝั่งของอเมริกาเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ Market Cap ไม่ได้สูงนะ แต่ด้วย พลังของมันอะนะครับ ตัวของโปรเจกต์ของมันเนี่ยทำให้Market Cap มาได้ถึง100 ล้านก็ถือว่าดีนะในช่วงนี้นะครับ เราก็มีกระดาน Kraken อะไรด้วย เหลือแต่พวก Coinbase นะครับ ก็อาจจะต้องรอแค่ Coinbase อย่างเดียว นะครับ Solscan นะครับ ก็ไม่ได้บอกอะไรนะครับ ก็บอกแค่ transfer ก็ประมาณ 1 ล้าน transfer นะ ก็ถือว่ามีคนซื้อเยอะเหมือนกัน นะครับ ผู้ติดตามประมาณ 152,900 คนนะครับ เกิดตั้งแต่กรกฎาคมปี 2022 มีเว็บไซต์ส่วนตัวนะ แล้วก็ ถ้าเกิดพูดถึงตัวโปรเจกต์เนี่ย ก็เป็นเรื่องของการกู้ยืมใน แพลตฟอร์มของเขาเนี่ยนะครับ เราก็จะส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญที่อยู่ในเครือข่ายของ Sol แหละ นะครับ เพราะว่าตัวนี้ เป็นเหรียญลูกของ Sol นะ แล้วก็ สามารถ swap ได้เยอะนะ แปลว่าตัวนี้อยู่ในค่ายของทางฝั่งของ Sol แหละนะครับ อีกสักพักหนึ่ง การเข้า Coinbase ก็น่าจะง่ายนะครับ เพราะมันเป็น DeFi แล้วก็ Solana Ecosystem Lending Borrowing นะครับ มีการกู้ยืมอะไรพวกนี้ นะ ก็หลักๆประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะครับสำหรับ KMNO ก็ ขอให้ประมาณ 10 คะแนนแล้วกันเนาะนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ก็สามารถเล่นได้ยาวๆนะครับ ผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนและกันการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับสำหรับวันนี้เราก็หวังว่าKMNO นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกันกับช่อง Rich Moon Coin สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ